สมาคมโซคาถูกเปรียบเป็นป้อมปราการของประชาชน แต่ยิ่งป้อมปราการสูง ยิ่งต้องถามว่าเสาแต่ละต้นแข็งแรงพอไหม วันที่ 10 พฤศจิกายน ค.ศ. 1973 ชินอิจิ ยามาโมโตบินจากคันไซสู่มะจิยามะ จังหวัดเอฮิเมะ เพื่อเริ่มการเดินทางชิโกกุ การวางเสาหลักทองคำให้แต่ละพื้นที่ เขาพูดสั้นๆ แต่เหมือนประกาศเปิดทางใหม่ นี่คือการออกเดินทางครั้งใหม่ของชิโกกุ และสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แค่คนรอรับ แต่เป็นคนที่สู้มานาน โดยเฉพาะกลุ่มเงียบที่สุด แต่หนักแน่นที่สุด ผู้ส่งหนังสือพิมพ์เซเคียว เมื่อรู้ข่าวอาจารย์จะมาเยือน พวกเขาไม่หยุดที่ความดีใจ มีคนลุกขึ้นพูดตรงๆว่า อย่าต้อนรับแค่ด้วยรอยยิ้ม เราควรต้อนรับด้วยชัยชนะ ชัยชนะของพวกเขาคือการออกไปนอกสมาคม เริ่มรณรงค์เพิ่มผู้อ่านในชุมชน แต่ความจริงโหดมาก เคาะประตูแล้วถูกปฏิเสธ บางคนไล่ บางคนตะคอก บางคนประกาศว่าเกลียดสมาคม ทว่าพวกเขาไม่ถอย เพราะรู้ว่าคำพูดที่เปลี่ยนคนต้องมีพื้นที่ให้เข้าถึง และหนังสือพิมพ์คือหนึ่งในเข็มทิศสำคัญของยุคสับสน พวกเขาสวดมนต์ อธิษฐาน รวบรวมความกล้า คุยต่ออย่างจริงใจ จนผลเริ่มเกิด เพื่อนบ้านบางคนเปิดใจ บางคนสมัครอ่าน บางคนตัดสินใจเข้ามาปฏิบัติ ชนะทีละบ้านทีละใจ เมื่อชินอิจิมาถึงอาคารสมาคมมะจิยามะ เขาเห็นเบญจมาศเรียงเป็นแถว และรู้ว่าผู้ส่งหนังสือพิมพ์เป็นคนปลูก ไม่มีประสบการณ์ก็ปลูก โดนแมลงก็เริ่มใหม่ รดน้ำ สวดไตรโมโคะ ดูแลด้วยความอดทน เพื่อให้ดอกไม้บานทันวันของการพบกัน เบญจมาศจึงไม่ใช่แค่ดอกไม้ แต่มันคือหลักฐานของความเพียร ชินอิจิตั้งชื่อให้พวกเขาว่า สหายดอกเบญจมาศ และย้ำว่าความพยายามนี้คือผู้บุกเบิกเส้นทางอนาคต แม้เขาเหนื่อย มีไข้ต่ำๆ จากการเดินทางต่อเนื่อง เขายังออกไปพบสมาชิก ทำวัตรร่วมกัน ปลุกพลังใจให้ยืนขึ้นอีกครั้ง แล้วเขาสรุปแก่นธรรมอย่างคม อย่าไปฝากชีวิตไว้กับการปัดเป่าภายนอก ศาสนาที่แท้ทำให้คน เข้มแข็งและฉลาด เปลี่ยนพิษเป็นยาด้วยศรัทธาและการลงมือ เขาปิดด้วยประโยคที่เหมือนค้อนตอกเสา จงสวดไดโมคุเป็นอันดับแรก แล้วเดินหน้าต่อไป บทนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องการเดินทางของผู้นำ แต่คือเรื่องของเสาทองคำที่ชื่อว่าคนธรรมดา คนส่งหนังสือพิมพ์ คนปลูกดอกไม้ คนที่ถูกปฏิเสธแล้วเดินต่อ และนี่แหละคือความหมายของคำว่าก้าวไปข้างหน้า